วิ่งไล่เลยฮะไม่ใช่มิ่งหนึ่งวิ่งไล่มิ่งนะมิ่งวิ่งไล่มิ่งหนึ่งเลยนะ บ้าบ้า
ดู เอา
อืม
เอาดิ เอา
อืม
เอาดิ
เอาลงลงกัน
เอาดิ
มา
เอา เนี่ย เอาดินะลุง
เที่ยวเนาะ
อ่า
เอาลงกันนะลุงเอาดิ
มึงมึงคุณ ไม่กินมาหลายมากินที่สี่เอง เป็นสี่เองบ่
จะกลืนแต่สองสามคำแรก
เออ
คำต่อมาก็จะคาย
โอ้มิ่งเรียบร้อยเลยวิ่งขึ้นกินหมด <laughs> ไข่ยังว่าแข็งอย่างนี้จึงมากินแข็งมากินเลยแต่ว่าบางวันสิเคี่ยวสบายเลย
วัยรุ่นวัยรุ่น
แข็งแรงครับแข็งแรง
กะ อะถึงบ่บ่ตุตะคือหมิ่งเพราะว่าเขากินแต่น้ำเขาไม่กินไอ้นี่
มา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  มาพี่เร็ว มามา
เป่าใหญ่ว่าเป่าโคตรใหญ่ใหญ่เลยบ่
หัวมากระดิ่งหลายเที่ยว
อืม
มันกิน
จับเลยดอก
แรงบ่
เออที่กันละ
เออ
เคยจับได้บ่เป็นเบ้ได้บ่ โอเคเขาไก่
อืม
ดูพี่ อังไหวเลย
ต้องหาหมองเสียงพร้อม
อัง หาตีไป
ไม่ต้องเบิ่งเวลาเพิ่นงัดสมัย
ไป มิ่งมาชนมาชนงากับพี่เร็ว
เดี๋ยวจะได้ ถ้าถ้ามีก็จะได้แบบแสดงยุทธหัตถีได้มา
<laughs>
มามาดัน
โอ้ยช่วยดีช่วยดี มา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  มา
เอ้ยกับป้อม เฮ้ยเออเออเออโอ้โอ้โอ้
โอ้
เอาเอายกยก
โหขาไม่ต้อง
โอ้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 
โอ้โอ้
คือก็ขึ้นเลยอะ
โอ้
โอ้
แข็งแรงครับแข็งแรง
โอ้
เที่ยวดิหางแรงเปล่า
บ่เฮ็ดเฮ็ดใส่เพิ่นจับไปซิ
เออ
อืม
หน้ามันยังสู้ได้บ่
บ่แต่มันอยู่กันแต่ว่าก็ต้องออกมา วัยรุ่น
สวัสดีคุณแม่นาราครับผมสวัสดีคุณแม่นารานะครับโอ้โห
กระเด็นอย่างเดียวเนาะ
โอ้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 
อู้ยังละบัดนี้ ดึกเจ้าของแล้วบ่
โอ้ยเนาะ
ดึกเจ้าของแล้ว
อืม
ขุดแตะหลุมไว้เบิด รถดินก็บ่มี
เมื่อวานมีรถดินมาคันหนึ่งเด้ล่ะ
นี่ครับ
เขาตกดินทางไหน
มีอยู่ บ่จักเขาจกทางใดหรอกเขาเอา
น่า
หา
มา
หักไปเทียแล้ว
เอามาส่งให้
หารถดินมาลงอยู่
รถดินบ่
เมื่อวานมีมาคันหนึ่งของอันนี้เดี๋ยวก็ถาม
จำปัวนี่ ถ้ามีปัว
กำลังออก
มานี่
ออกมาก็ไปแทงหักเบิด ไปแทงกระปูนหักแตก
เบิร์หางเกียร์มันคือหางเกียร์เนาะ
อันนี้หาหลายเที่ยวหรอก
มันหัก
ดูใกล้
แต่บ้านกับปี ปีคล้ายๆกัน
ดูมั้ง ดูเอาดู
เนี่ยค่ะ
คือกันล่ะคุณตา
ยังอยู่ของเขา
เดี๋ยว
อันนี้กระเด็นดิ
ต้องมาหักลายเทียเนาะ
อันนี้กระเด็นหลายเที่ยวหรอก
หักลายเทียแล้ว
เนี่ย งัด บุกถึงอะไรนี่
เห็นบ่
เสาดอก ใจตึบๆเลยบ่
นุ่มเลยบ่
นี่ผมเอาสูงแต่ว่านี่อ้วนเจอ
อืม
ดูยังหันตูดมาตัวซะอีก
<laughs>
อันนี้มันไงเนาะอันนี้มันก็ชั่วเลยเหรอตี
โอ้ดูแม่เขาก็นายวะดูพ่อเขาวะ
แต่นะเนี่ย
เบิ่ง
เออ
เบิ่งงาพ่อเขาว่า
ของมียังแม่ไม่มี มันได้มากอะโอเค
<laughs> อันนี้ก็รุ่นแข่งก็ออกแล้วนี้ออกแล้วรุ่นครับรุ่น
รุ่นรุ่นรุ่น รุ่นอย่างเดียว
รุ่นรุ่นเนี่ยจังเมียนนู้น
นี่
เหลี่ยม
แมน
เอ้าขึ้นไว้
โอ้ยแมนอยู่ดอก นี่นะคะ
แม่พีรู้ยังคะแม่พียังไม่รู้
อันนี้มันหน่อยอันนี้มัน
นี่
เลย
ค่ะ <laughs> งาน้อยออกหมดแล้วนี่
เออ
ที่อยู่แต่มันจังไงหรอก
อืม
เดือนนี้
แต่ แต่ว่าท่านกระเด็นเนาะ
เดือนนี้มีแต่แม่แม่น่ารักน่ารักเกิด
อืม
คุณแม่นาราเกิดวันไหนเนาะคุณแม่นารานี่เนาะ
เมียนบ่นี่
ถอดออกเบิ้ง
สวัสดีคุณแม่นารานะคะคุณแม่อาอีนะคะ
ความว่านี่
สวัสดีครับ
ปลอมบ่ถอดเบิ้งนี้ปิ้ง
ต้องรอครับต้องรอของของพี่เมย์ของพี่เมย์ขาใหญ่หน่อยครับเพราะว่าหักหักหลายรอบ
อันนี้บ่ดื้อเด้
กระเด็นหลาย
ของมิ่งยังไม่กระเด็นสักรอบเลย
<laughs>
อาจจะใช่ไม่ใช่ต้องรอครับปีหนึ่งฮะ เนี่ยเขาไม่ต้องถึง
โอ้ย
สองปีไปดิ
ยังยัง
ปีกว่าเนาะ
ปีกว่า
เออ
อืม
อืม
เอา หันดากมาโตดใส่
แต่ข้อหน่อยเนาะ ข้อหน่อยข้อหน่อย เออ
เขาบอก
คือเสียบอกว่าอย่าเป่าปุ๊บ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 
<laughs>
ผมแลนเหรียญ
นะครับป่ะ
เด็กอ้วน ไปเล่นกับพี่ไป
<laughs>
ว่าแล้วมันแตก
เอา เป็นยังไงลูก ค่ะวันนี้ก็นะคะมาหาพี่คองได้มาหามิ่งด้วยนะคะ ดู
อะไรกันเรียนสามปีแล้วเนี่ย
พี่กับน้อง อันนั้นเขาบ่ดื้อเนาะเขาก็เลยบ่กระเด็น
โอ้ยต้นไม้เป็นห้อยไปคุณ
<laughs>
ใส่ทึมทึมทึมอยู่ รุ่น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  สร้างแค่เขาอย่างเงี้ยสร้างกายพันธุ์
<laughs> ทางไกล เออ
สร้างกายพันธุ์
เออ
สี่สองสี่ห้าสามห้า
ไป อ่ะ
นานนะเขาเนี่ย
นะคะ เอามาหาพี่หรือจะมาทะเลาะกับลัวเขา <laughs> มาหาพี่ข้องหรือมาทะเลาะกับลัว หืม เบิ้ง นู่นนู่นพี่ข้อง หาพี่ข้องเร็ว เออ หาพี่ข้องเร็ว
แม่มา
อืม อืม จับง่าพี่ข้องเอาให้ได้ไปเหมือนของพี่ข้องเด้อลูก เออ กอดกอดพี่ข้องไว้ เออ <laughs> เอา
แม่
<laughs> กอดเขาเราไปคู่เขา มันเป็นอย่างไร <laughs>
เอาตามเรื่อง
เออ เนี่ย อืม
อย่า อย่าไปเที่ยวเป็นรอบ
ก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะครอบครัวน้องเมษาภูเบศรนะคะฝากด้วยนะคะแม่ๆค่ะ
อ่าเที่ยวเป็นนักละ เป็นรอบมากบ่
ว่าแต่ยศตัวแต่เลยงานเสียง
นะคะก็ ไป
จะ
คลิปนี้ลานี้ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
ว่าทำไมถึง จูน จูนทำไมคือ
แล้ว ผู้เสียอยู่ไหนมันเนี่ย
ฮะ
เอาเสียให้หมดเสียน